เดี๋ยวตอนนี้ให้พี่แยมพาไปเที่ยวสวนน้องเบิร์ดหน่อยฮะ
ได้ครับได้
โอเคไกลไหมพี่เดี๋ยวดูนะ
ประมาณ 30
30 39
39ครับ
โถ่ โอเคไปเดี๋ยวลุยกันเลยฮะ
ใช่ครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีอีกรอบนึงนะครับนี่พี่ยามี่นะครับยังอยู่กับเรานะตอนแรกเนี่ยตั้งใจว่าจะทำเป็น EP เดียวรวมกับสวนพี่ยามี่แต่มาดูสวนของน้องเบิร์ตแล้วเนี่ยคิดว่าไม่ได้แน่ๆนะเพราะว่าที่นี่ไม้สวยเยอะมากๆเลยครับเพื่อนๆมีทั้งมีราชินีเพาะเมล็ดนะครับราชินีบอนไซด้วยแล้วก็มีโซโคอาราด้วยแล้วแถมมีบอนไซสวยๆมีไม้สีอีกต่างหากวันนี้เดี๋ยวเข้ามาพาเข้ามาชมสวนน้องเบิร์ตน้องเบิร์ตอะไรนะพี่ชื่อ
เบิร์ดคงศักดิ์ครับผม
เบิร์ตคงศักดิ์โอเคเดี๋ยว
คงศักดิ์คงศักดิ์
เบิร์ ต คงศักดิ์
ครับผม
คงศักดิ์
คงศักดิ์เอา
โอเคเดี๋ยวพาเข้ามาชมกันเลยครับเพื่อนๆว่าสวนนี้นะครับเก็บไม้สวยเยอะเลยเปิดตัวครั้งแรกด้วยนะสวนนี้เนี่ย ราชินีสวยมากโอเคไปดูกันเลยครับ อ่ะพี่แยมครับเดี๋ยวเรียกน้องเบิร์ตมาดีกว่าพี่เนาะเดี๋ยวจะได้นี่กัน
ได้ครับ เบิร์ด มาเพ่กะ
อันนี้
ภาษาเหนือภาษา
ภาษาเหนือ
เหนือ
ตอนนี้น้องเบิร์ตทำอะไรอยู่บ้างตอนนี้
มี ส่วนมากจะทำราชินีกิ่งตอนเป็นซอยบอนไซครับ
ราชินีกิ่งตอน บอนไซ
ครับ
ราชิ
โซโคบ้าง
แล้วก็มีโซโคบ้าง
โซโคบ้างก็คือสองสวนนี้อยู่ใกล้กันมาก
ใช่ครับ
ครับ
โอเคเดี๋ยวพามา
สองพี่น้องสองพี่น้อง
สองพี่น้องอ่ะเดี๋ยวให้พี่ยามกับน้องเบิร์ต
สองพี่น้องแต่อยู่อยุธยานะไม่ใช่สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี อ่ะดูต้นแรกก่อนฮะนี่ฮะ ต้นนี้อะไรครับน้องเบิร์ตต้นนี้
เป็นชฎาครับ
ชฎานะโซโคนะฮะเพื่อนๆนี่โซโค
ไม้โครงสร้างครับตัวนี้
นี่ไม้โครงสร้างนะฮะ
ใช่ครับ
ด้วยดูโครงสร้างดูการวางโครงสร้างครับเพื่อนๆนี่
ใช่
เป็นไทยโซโคนะฮะ
อ่า
นี่
นี่ไม่ได้เข้าลวดถ้าเข้าลวดจะสวยกว่านี้
เนาะ
ใช่ครับผม ระบบลากมาหมดแล้ว
นี่ จริงๆแล้วอ่ะน้องเบิร์ตนะครับฝีมือหลักๆเลยคือเนี่ยฮะที่ผมเห็นเนี่ยฝีมือมากๆเลยก็คือบอนไซฮะนี่ดูเลยฮะ นี่ใช้ ใช้อะไรครับน้องเบิร์ตเป็นวัตถุดิบในการทำ
อันนี้กิ่งตอนราชินีครับเอามาทำ
กิ่งตอนราชินี
บอนไซครับ
นี่บอนไซ เห็นไหมฮะเพื่อนๆดูฮะ จริงๆแล้วน้องเบิร์ตมีอาจารย์ด้วยอาจารย์คนที่สอนน้องเบิร์ตอ่ะพี่หนึ่งแล้วก็
แล้วก็มีพี่ตั้ม
อาจารย์ตั้มเนาะ
พี่ตั้ม
จานตั้มโคราช
โคราชโอ้โหคือจะบอกว่าสองท่านนี้นะเทพๆทั้งนั้นเลยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องบอนไซนะ นี่เดี๋ยวมาดูด้านในฮะด้านใน นี่เยอะมากๆเลยนะครับเพื่อนๆนี่โอ้โห นี่ฮะราชินี นี่ต้องเบิร์ตใช่ราชินีป่ะ
อันนี้ราชินีครับ
ใช่ครับราชินีใบขนเมื่อสมัยก่อน
ฮะอ๋อ
เป็นใบผลครับ
ใบขนใบขน
ยกมาเพราะว่าบ้านผมมันไม่มีที่ผมก็เลยยกมาให้น้องเบิร์ต
อันนี้ของใครอันนี้จริงๆของใคร
จริงๆคือไม้ผมนั่นแหละแต่ว่าตอนนี้เป็นไม้เบิร์ตแล้วครับ
ไม้พี่ <laughs> นี่ ดูต้นนี้ฮะเพื่อนๆนี่มีราชินีเหมือนกันฮะโอ้โห ตอนนี้หนุ่มเมืองสิงห์ก็มาขอจีบไว้อยู่แต่ยังหวงอยู่
ยังห่วงอยู่ครับ
หนุ่มเมืองสิงห์นี่มาทุกสวนจริงๆนะ <laughs> ฝากบอกด้วยแหม เราให้จริงๆเราเนี่ยโอเคครับนี่ราชินีฮะเพื่อนๆนี่ เป็นไงฮะอันนี้ราชินีกิ่งตอนไหมน้องเบิร์ต
ใช่ครับใช่ครับราชินี
ราชินีกิ่งทอง
นี่การวางโครงสร้างรากครับสวยๆเลยฮะนี่พร้อมปั้นประกวดได้เลยนะฮะนี่
กิ่งตอน
เข้าลุยทีนึงก็น่าจะลุยได้เนาะ
ใช่ครับ
นี่โอ้ยนี่
ช่วงล่างได้ช่วงล่างได้แล้ว
เนี่ยขาสวยมากเลยรากสวยมากเลยครับเพื่อนๆนี่อยู่ในกระถางอะไรฮะ
อันนี้70ครับ
70นี่ดูตรงนู้นเลยโอ้โหนี่ฮะ โครงสร้างราชินีฮะอยู่ตามข้างๆกอกล้วยนะฮะ ไม้ข้างกอกล้วยจะสวยนะฮะ
กล้วยไทยนะครับไม่ใช่กล้วยฟลอริดา
<laughs> ฟลอริดาแพงมากตัวนี้ นี่ฮะนี่ฮะเพื่อนๆนี่ใครที่มีชวนชม อันนี้ฮอลแลนด์
อันนี้ฮอลแลนด์ครับ
ฮอลแลนด์ฮอลแลนด์
นี่ฮะนี่ทำสไตล์บอนไซได้นะเพื่อนๆนี่ มีการตวัดมีลีลาทำเป็นทรงตกกระถาง เขาเรียกทรงตกกระถางใช่ไหมน้อง
ใช่ครับ
พี่ก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องบอนไซด้วย
แต่ตอนนี้ยังไม่มีไอเดียก็เลยไม่ทำ
เ
เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนครับ
ดี๋ยวเอาไปดูนี่พาดูด้านนู้นด้านนี้
ได้ครับได้
นี่เหมือนกับพี่แยมเป็นเจ้าของสวนนะพี่แยมพาเดินดีกว่า เนาะจัดเลย
ได้ครับได้ได้
ได้เลยครับ
เนาะให้พี่แยมพาเดินดีกว่าง่ายดี
ครับผม
นี่อันนี้นี่ ตรงนี้ก็สวยฮะ
ใช่ครับ
นี่เห็นไหมฮะ
เป็นไม้สร้างครับต้นนี้เป็นไม้
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ขายออกไปล็อตหนึ่งล็อตใหญ่ๆ
นี่ โหเสียดายอ่ะ
ประมาณ10 กว่าต้น
ใช่ครับ
เสียดาย
ร่วม20ต้นใช่ครับ
เสียดายมากมากแต่ว่าจริงๆเราคนทำไม้ขายก็ไม่ควรเสียดายเนาะ
ใช่ครับ
ใช่
ก็แบ่งกันไป
ผมก็คือ
เราก็ต้องแบ่งกันไปครับ
ชื่นชมเนาะแบ่งกันไปนะแบ่งกันไป
สมบัติ
เดี๋ยวเราก็ทำขึ้นมาใหม่ได้ครับพี่
ใช่ใช่ใช่ จริงๆแล้วน้องเบิร์ตมีงานประจำอยู่เนาะแต่ว่าคือทำนี่เป็นแบบ
ใช่ครับงานประจำครับ งานอดิเรก
งานอดิเรก
งานอดิเรกแล้วก็สามารถสร้างรายได้
นะ ชอบ ใช่แต่ว่า
ให้กับครอบครัวได้
ไซส์ถ้าเกิดไซส์เนี้ย น้องเบิร์ตขายอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ
อันนี้อยู่ประมาณ 8-9 พันครับ
8,000 ถึง 9,000ไม่แพงนะฮะเพื่อนๆนี่ฮะ
อยู่ที่ฟอร์มไม้อะ
อยู่ที่ฟอร์มไม้นะฮะอย่างว่านะ
อยู่ที่ฟอร์มครับอยู่ที่ฟอร์มไม้แต่ละต้นครับ
แต่ตอนนี้สวยนะฮะมีกิ่งซ้ายขวาหน้าหลังนี่กิ่งนี่ซ้ายขวา ผมก็ดูไม่เป็นหรอกฮะเพื่อนๆมั่วไป <laughs> นี่ฮะนี่ตัวนี้น่ารักด้วยนี่ดอกกำลังสวยเลยฮะ ถ้าใครสนใจก็ ติดตามที่ผมเฟซบุ๊กของน้องเบิร์ตที่ผมจะแปะไว้ให้ดูนะฮะก็มาทักมาทายได้นะฮะนี่
อันนี้ทรงต้นทรงต้น
อันนี้เรียกทรงต้นเหรอ
ใช่ครับทรงต้น
นี่ทรงต้นนี่ เป็นราชินีบอนไซทรงต้นนะฮะอย่างนี้เขาเรียกทรงต้น มีอย่างไหนที่อธิบายได้ไหมน้องเบิร์ตอย่างนี้เขาเรียกทรงอะไรบ้างอะไรเงี้ยมีไหมอย่างคนคู่อันนี้คนคู่อันนี้เรียกคนคู่ป่ะ
ใช่ครับ
นี่อันนี้อย่างนี้ทรงต้นนะฮะนี่
คู่ ใช่
ครับเพื่อนๆ ราชินีบอนไซทรงต้นอ่ะไปดูคนคู่กันนี่ มันจะมีชื่อเรียกของเขาอยู่นี่อย่างนี้เรียกคนคู่เพราะว่ามันมีลำต้นสองด้าน
ใช่
นี่ เอาจริงๆเลยผมก็ยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องราชินีบอนไซเลยฮะ อันนี้
ส่วนมากจะทำทรงต้นนะครับเพราะว่า ทรงต้นจะขายดีกว่า
ทรงต้นขายง่ายกว่า
ออเดอร์ออเดอร์
ใช่ขายง่ายกว่าเพราะว่าต่างประเทศชอบทรงต้นมากกว่า
ขายง่ายกว่า ทรงต้นเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าราชินี บอนไซมีตลาดแน่นอน
ใช่มีตลาด
มีตลาดแน่นอน
ต่างประเทศต้องการเยอะครับ
ขอให้คุณศึกษาแล้วคุณก็ ค่อยๆพัฒนาฝีมือ
ใช่
ยังไงก็มีคนซื้อแน่นอนนะฮะ
ใช่ครับ
นี่ฮะอันนี้อย่างนี้เขาเรียกอะไรครับน้องเบิร์ต
อันนี้เป็นทรงตกกระถางครับ
นี่ตกกระถางนี่ไงฮะมีกิ่งนี้เรื่องนี่กลับมานี่นะฮะนี่
แต่อันนี้มัน อันนี้จะผมใช้ ชฎาดอกดกมาทำ
เอาจริงเหรอ
ใช่ครับ
ตอนแรกพี่เข้าใจว่าชนีราชินีนี่ชดาครับเพื่อนๆนี่
นี่ชฎาครับ
ชดานะฮะคือเอาเรื่องของเรื่องน่ะถ้าให้พี่เดานะอันนี้มันเป็นทรงแบบว่ามันไม่มีฟอร์ม
ครับ
มันไม่มีฟอร์มมันเหมือนเอ้ยถ้าเกิดว่าปล่อยไว้ก็เสียหายแน่ๆเอามานี่เลยฮะนี่ชดาครับเพื่อนๆเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ที่หนึ่งนะฮะนี่ชดาฮะ ชดาเป็นโซโค
โซโหครับโซ
นะโซโคนะเพื่อนๆชดาก็ทำได้นะอย่างเงี้ยบอกเลยว่าไม่มีขีดจำกัดเลยกับการทำบอนไซเขาเรียกอะไรไม่มีกฎตายตัว
ใช่ครับ ไม่มีกฎตายตัว
ใช่ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของผู้ทำนะผู้สร้างขึ้นมา
ใช่ครับ
ตัวนี้อะไรครับน้องเบิร์ตเราเดินผ่านกันเมื่อกี้
อันนี้จะเป็น ชฎาราชินีครับ
ชดาผสมลูกผสมราชินีนี่
เป็นลูกผสม
ดอกสวยดอกอุ้ยอุ้ย <laughs> ดอกเป็นเรื่องใบขนไหม
ไม่ขน
ไม่ขน
ใบไม่ขน
นะใบไม่ขนนะ
เห็นไหมคน
นี่ใบมัน
นี่แต่ทรงลักษณะจะออกกึ่งกึ่งราชินีเนาะ
ครับ
ทรงออกอักลักษณ์ไปทางราชินีเยอะอ่ะไปดูหน้าด้านหน้าบ้านครับหน้าบ้านนี่ฮะ นี่ฮะด้านหน้าบ้านนะฮะ นี่ราชินีเพาะเมล็ดครับต้นนี้ผมชอบต้นนี้ฮะนี่โคตรเท่ฮะเพื่อน นี่ เดี๋ยวซูมให้ดูนะนี่อันนี้อุปกรณ์
อุปกรณ์เกลี่ย
เกียร์
เคลียร์เกสรเคลียร์เกสร
เกลี่ยกระสอบผสมกระสอบครับ
นี่ผสมตลอดนะฮะ เนี่ยผมก็ทำอย่างนี้เหมือนกันผมก็เลยรู้ไง นี่ฮะ ดูทรงฮะเพื่อนๆเปิดหน้าไม้เปิดหน้าอันนี้คือหน้าไม้เนาะหน้าไม้หน้าไม้
ใช่ครับหน้าไม้
เปิดหน้าไม้ไว้นี่ฮะ
นี่ลำต้นทั้งหมด
นี่ หลักการผมก็จะไม่รู้เดี๋ยวยังไงผมหาความรู้อีกทีนึงเดี๋ยวต้องไปหาอาจารย์ตั้มอีกทีนึงเพราะว่า ผมรับปากแต่2 ปีที่แล้ว ว่าจะ
เก่งครับอาจารย์ตั้ม
จะตั้มเก่งเก่งเก่งมาก
เก่งมากครับเก่งมาก ฝากอาจารย์ตั้มด้วยครับฝากตัวเป็นศิษย์ด้วยคนนะครับ นี่ฮะเพื่อนๆนี่ลายอันนี้เป็นโซโคอาลาเนาะ
ทั้งโซโคและอาราใช่ครับผมรวมๆกัน
นี่ โอ้นี่ใบ รวมๆกันเนาะ
ใช่
เขี่ยได้ฝักแล้วด้วยนะฮะนี่ก็เอามาพัฒนาต่อครับเพื่อนๆมีดอกสองดอกก็เขี่ยไว้ฮะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ผมชอบด้านนี้
ด้านนี้ครับผมชอบ
นี่ฮะอันนี้อะไรน้องเบิร์ต
อันนี้เป็นเทมหน้าไต้หวัน
อันนี้ เต็มหน้าไต้หวัน
เกาะหินครับพี่
เกาะหินอ๋อนี่มีหินอยู่ตรงนี้นี่เขาเรียกข้างหน้าก็ไต้หวันเกาะหินนี่
ใช่ครับ เกาะหินไม่ได้หินเกาะ
มีหลายต้นด้วย อย่างนี้ราคาแพงไหมครับน้องเบิร์ต
ก็มีหลักร้อยถึงหลักพันนะพี่
ต้นหนึ่ง หลักร้อยถึงหลักพัน
ครับ
ขอต้นที่แพงสุดในเนี้ย ต้นไหนที่ตั้งราคาไว้แพงสุด
ต้นโน้นนะพี่
ต้นเนี้ยต้นนี้ราคาเปิดไว้เท่าไหร่ฮะ
อันนี้เปิดไว้1,000พี่
1,000นะฮะเพื่อนๆโอ้ย หมายจบแล้ว1,000นะครับเพื่อนๆดูเลยฮะใครสนใจใครชื่นชอบบอนไซก็ติดต่อน้องเบิร์ตได้นะฮะ
อยากได้โอ่ง
ใครอยากได้องค์นี่เมืองราชบุรี
ใช้งาน <laughs> อยากได้โอ่ง
หนุ่มราชบุรีสนใจไหมครับหนุ่มราชบุรีมีอยู่คนหนึ่งนะฮะนี่สนใจไหมเอาโอ่งไปใช้ไหมฮะนี่สวยด้วยน่ารักดีตอนนี้ขายอยู่ที่ไหร่เบิร์ต
ใช้งาน
อันนี้ประมาณ600ครับ
600นะฮะนี่เห็นไหม600นะฮะ มันมีจำนวนแค่นี้เพื่อนๆถ้ายังไงก็มันเหลืออยู่แค่นี้ยังไงก็รีบมาเอาแล้วกันนะฮะ นี่ฮะ สวยๆทั้งนั้นเลยฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูโซนไม้สีดีกว่าเนาะเกี่ยวกับเรื่องชวนชมเรา โอเคตอนนี้เราออกมาด้านอีกด้านหนึ่งของบ้านน้องเบิร์ตนะฮะเนี่ยอันนี้ด้านนี้เมื่อกี้เราอยู่ตรงด้านนู้นนะฮะเพื่อนๆเรากำลังมากับพี่แยม
เดี๋ยว ให้เจ้าของเขาพาเข้าประตูผี
ไปประตูผี <laughs> เนี่ย <laughs> เดี๋ยว รอผมด้วยรอผมด้วยนะโอ้โห แต่ข้างในไม่ผีนะพี่ข้างในไม่ผีเลยนะนี่ฮะเพื่อนๆโอ้ยไม้สีกำลังมาเลยฮะ นี่ไม้สีชมพูฮะเพื่อนๆตอนนี้สาวๆชอบนะไม้ตัวนี้เนาะเอาไว้หลอกสาวๆนี่ฮะ
ใช่ครับ
สวยมากๆเลยครับเพื่อนๆนี่
ผมก็พาสาวๆมาหลอกแบบนี้ครับ
<laughs> มันเป็นหลักฐานนะพี่ <laughs> มันเป็นหลักฐานนะครับพี่แยม
หยอกหยอก
หยอกใช่ไหม อันนี้เป็นวัตถุดิบของน้องเบิร์ตนะฮะ นี่ฮะเป็นอันนี้เป็นราชินี
ติดตอนครับ
กิ่งตอนที่เอามาอนุบาลไว้นะฮะรอเพื่อรอทำนะเพื่อน นี่เดี๋ยวไปดูไม้สีกัน ไม้สีสวยๆทั้งนั้นเลยพี่แยมนำหน้าไปพี่
ครับครับ
ให้เจ้าของสวนอยู่หลังแล้วพอละโอเค นี่ อันนี้มีชื่อไหมฮะน้องเบิร์ตพวกเนี้ย
อันนี้จะเป็นต้นนี้จะเป็นแกะ
เป็นเขาแกะนะอ๋อเขาแกะ
เขาแกะครับเสียบครับตอนนี้เสียบ
นี่ฮะเพื่อนๆ จริงๆมันอย่างที่ผมบอกครับไม่มีกฎตายตัวของชวนชมฮะเอาเขาแกะมาเสียบกับตัวฮอลแลนด์ก็ได้นะครับ
แล้วก็เขาลวดบอนไซ
สวยด้วย เข้าลวดอีกต่างหากเนี่ยมีการเข้าลวดเป็นบอนไซต่างหากนี่ฮะน่ารักด้วยนะฮะ
ใช่
ตัวนี้อะไรฮะแดงอุดมทรัพย์ใช่ไหมตัวนี้
แดงลมซับครับ
นี่ ไม้ต้องมีทุกบ้านนะ
แดงอุดมทรัพย์มันมีสองตัวคือตัวไวรัส
อ้าวเหรอ
กับตัวใบธรรมดาครับผม
อ๋อ
อันนี้คือตัวใบไวรัส
อันนี้ตัวใบไวรัส
ใช่
ใบไวรัสอ๋อ
ใช่ครับ
จะมี
นี่ใบด่างๆอย่างนี้ใช่ไหม
ดอก
ใช่ครับ
แดง
เนี่ยความรู้ใหม่นะครับเพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆหลายท่านไม่รู้ผมก็ไม่รู้ผมก็เพิ่งรู้นี่แหละ
คือถ้าคนเล่นสมัยก่อนเขาจะรู้
อ๋อมีตัวใบไวรัสกับ
กับใบธรรมดา
ใบธรรมดาโอเคแต่ว่าแดงเหมือนกัน
โอเค แดงเหมือนกันแดงเหมือนกัน
อันนี้อะไรพี่ เนี่ยสีขาวๆเนี่ย
อันนี้เป็น ขาวมรกตครับ
ขาวมรกตนี่สีช
เป็นไม้ดั้งเดิมครับ
มพูด้วยชมพูสองชั้นนู่น
นั้นปทุมมาครับ
ปทุมมาอันนี้อะไรฮะเนี่ยอันนี้
อันนี้
ม่วงสักดา
ม่วงศักดาครับ
ม่วงศักดาโอ้ใบมันจะเท่ๆนะฮะเพื่อน
ใช่ใบไม่เหมือน
ใบเล็ก
ๆเนาะใบไม่เหมือน
ใครครับ
ใบแคบ
ใครใบแคบๆแล้วมีหยักๆๆเนาะสวยดีน่ารักดี
ใบแค่
เนี่ยตัวนี้โอ้ตัวนี้ซ้อน3ซ้อน4เลยเนี่ยฮะ นี่อะไรอ่ะพี่แยม
หนึ่งสองสาม
4ชั้น
สี่ชั้น
จำไม่ได้
อันนี้จำชื่อไม่ได้
จำชื่อไม่ได้แล้ว
ครับครับ
นี่ตัวนี้ก็สวยฮะเพื่อน
อันนี้เป็นอาทิตย์ทรงกฎครับ
พระอาทิตย์ทรงกฎ
ๆที่ทรงกฎนี่ฮะต้น
ดอกดกมากครับตัวนี้
ดอกดกมากเนี่ย ไม้ตัวนี้
ตัวนี้ดอกดกมาก
ไม้ตัวนี้เนี่ยเห็นสวนพิธิชากำลังไลฟ์สดขายอยู่เนาะเป็นประจำเลย พวกไม้สีนะครับไงฝากติดตามพี่ทิชานะฮะพี่ทิชาการ์เด้นด้วยนะฮะไม้สีนะฮะ นี่อันนี้อะไรครับเบิร์ตเนี่ยตัวนี้ สวยดีนะที่ชอบอ่ะเดี๋ยวต้องขอไว้ที่บ้านสักต้นเนี่ย
ได้
นี่ขอซื้อ <laughs> อันนี้นี่ต้นนี้อะไรฮะเบิร์ตต้นนี้
อันนี้เป็นไม้ผมจำชื่อไม่ได้ครับเพราะมันนานมี <laughs> แล้วมันมีหลายตัว
จำชื่อไม่ได้เนาะเพราะมันเยอะมากเนาะมันนานแล้วเนาะนี่ โหนี่เต็มเลยฮะ เนี่ยครับเพื่อนๆชวนชมมันก็จะมีเยอะแยะมากมายครับนี่ของเบิร์ตจะเก็บราชินีกิ่งตอนไปด้วยแล้วก็นู่นด้วย ไม้สีนะครับนี่สวยๆเลยยังไงฝากการติดตามอีกรอบหนึ่งครับน้องเบิร์ต
ครับ
ชื่อเฟซชื่ออะไรฮะ
ถ้าติดตามผมก็เบิร์ดคงศักดิ์ไหลสงวนงามครับชื่อเฟซผมครับ
ถ้าเกิดจะเข้ามาเที่ยวชมสวนก็โทรติดต่อมาก่อนเนาะ
ก็ โทรมาก่อนก็ได้ครับ
โทรมาก่อนเดี๋ยวเบอร์โทรก็ติดต่อทางผ่านทาง Facebook แล้วกันเนาะ
ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่แยมเข้ามาใกล้ๆเลยพี่เดี๋ยวขอลาไปก่อนพร้อมกันดีกว่าผมไม่ไหวแล้วร้อนมากเลยวันนี้ตอนนี้จะบ่ายโมงแล้วฮะวันนี้ ผิดกฎมากเลยเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยการถ่ายวิดีโอเนี่ยต้องถ่ายช่วงเช้าใช่ใช่ตอนนี้มันผิดกฎมาเพราะผมมาสายด้วยโอเคขอบคุณมาก
เช้า
ครับสำหรับพี่ๆทั้งสองคนนะมีพี่แยมมี่แก้วดานะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มีน้องเบิร์ตนะครับโอเคงั้นวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ